อันนี้มาเตือนนะครับ เพราะว่าหลังจากไทยกับกัมพูชาเนี่ยหยุดยิงใช่ไหมครับ แต่ผมปรากฏว่าพอหยุดยิงเสร็จสรรพปั๊บคอลเซ็นเตอร์มาเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ ข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์บอกว่าก่อนหน้านี้มีคนไทยไปทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์พอมันมีปัญหาไทยกัมพูชาก็พยายามจะกลับมา ปรากฏว่าพอหยุดยิงเสร็จสรรพปั๊บ คนไทยพยายามกลับเข้าไปทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์อีก ที่หนักมากกว่านั้นนายทุนฝั่งกัมพูชาที่เป็นขบวนการคอลเซ็นเตอร์ รับสมัครทั้งคนไทยและคนกัมพูชาที่มาทำงานในไทยและพูดไทยได้ ไปทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์นี่ฮะ แล้วคนก็ไม่มีงานเนาะไม่มีเงินก็แห่สมัครกันเพียบเลย ซึ่งบอกเลยว่ากัมพูชาหลายคน พูดไทยได้คล่องมากนะครับ พิกัดก็คือที่ปอยเปตเหมือนเดิมนะครับมิฉะนั้นเอามาเตือนไว้ว่าจากนี้ไป คอลเซ็นเตอร์และมิจฉาชีพในประเทศที่เป็นแบบ Cambodia Scammer เนี่ยจะเยอะมาก หลอกคนไทยเตือนระวังนะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นก็คือ ได้รับสายโทรมาอ้างว่าเป็นหน่วยงานนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็แล้วแต่เยอะมากเตือนระวังครับ